บทที่หนึ่งร้อยหก พิษ ฉินมู่หลับอยู่ในโรงเตี๊ยมในเมืองหูหยางจนถึงบ่ายและจู่ๆก็ตื่นขึ้นเพราะเสียงจากภายนอก เขาได้ยินเจ้าของร้านข้างนอกพูดว่าฉันไม่รู้ว่ามีแมลงมากมายที่ไหนวิ่งไปมาทั่วทุกที่ และพวกมันไม่สามารถฆ่าหรือขับไล่ได้แมลงสีแดงตัวนี้ท่านนายพลท่านคิดว่าแมลงตัวนี้เป็นอันตรายหรือไม่ หัวใจของฉินมู่เต้นรัวและเขาลุกขึ้นอย่างรวดเร็วปลุกจิ้งจอกน้อยที่อยู่ข้างๆเขา และเก็บสัมภาระของเขาชั้นล่างเจ้าของโรงเตี๊ยมกำลังคุยกับเจ้าหน้าที่และทหารเกี่ยวกับแมลง เจ้าหน้าที่และทหารเป็นเพียงนักรบและไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับแมลงชนิดนี้ เขากล่าวว่ามีแมลงพวกนี้มากมายในเมืองแต่ตอนนี้ไม่มีเลยอาจเป็นเพราะว่าจะมีสงครามในไม่ช้า และจะมีโรคระบาดแมลงคุณสามารถเหยียบแมลงชนิดนี้จนตายได้ เหยียบมันจนตายไม่ได้และเผามันด้วยไฟก็ไม่มีประโยชน์มันยังมีชีวิตอยู่และดิ้นทุรนทุรายเมื่อคุณเทน้ำเดือดใส่ มันเพิ่งเข้าไปในปากของแขกและฉันไม่สามารถเอาออกได้ ฉินมู่ทิ้งเหรียญไว้บนโต๊ะและเปิดหน้าต่างหูหลิงเอ๋อเปิดใช้เวทมนต์และเรียกลมชั่วร้ายออกมา ฉินมู่กระโดดออกมาและเหยียบลมชั่วร้ายและเป่าปากออกไป ในเวลานี้บนท้องฟ้าของเมืองฮูหยางด้วงศพสีแดงกำลังบินอยู่รอบๆฉินมู่ดีดนิ้วของเขา และแต่ละนิ้วก็เหมือนเสียงฟ้าร้องด้วงศพที่อยู่ใกล้เคียงล้มลงกับพื้นก่อนที่พวกเขาจะเห็นเขา นิกายยอมแต่ศพยังคงวงเวียนอยู่ไม่ใช่ว่าพวกเขาฆ่าลูกชายของผู้นำของพวกเขาหรือ จำเป็นต้องไล่ตามพวกเขาอย่างไม่ลดละขนาดนั้นหรือหูหลิงเอ๋อพูดด้วยความโกรธ ฉินมู่ลงจอดและวิ่งอย่างรวดเร็วระหว่างทางเขาซื้อซาลาเปาสองสามชิ้นและเอาไปพร้อมกับหม้อนึ่ง เจ้าของร้านกำลังจะเรียกให้ปล้นแต่จู่ๆเหรียญก็บินมาและตกลงบนแผงขายของเจ้าของร้านดีใจมาก ฉินมู่ยัดซาลาเปาเข้าปากในขณะที่รีบออกจากเมืองหูหลิงเออกระโดดขึ้นบนไหล่ของเขาและคว้าซาลาเปาจากหม้อนึ่ง เธอพูดซ้ำๆว่ามันร้อนโยนซาลาเปาไปมาและกัดมันแม้ว่าจะร้อนก็ตามเธอแลบลิ้นออกมาเพราะความแสบร้อน ชายคนนั้นและจิ้งจอกกินซาลาเปาหมดอย่างรวดเร็ว ฉินมู่หันกลับไปมองและไม่เห็นด้วงศพสีแดงที่ตามเขามาเขาถอนหายใจด้วยความโล่งใจ หูหลิงเออหยิบกระเป๋าขึ้นมาและหยิบแผนที่ยานคังออกมาฉินมู่เปิดแผนที่และมองไปรอบๆ เขา มองขึ้นไปและมองไปรอบๆเพื่อหาทิศทางเขาเร่งความเร็วทันทีและมุ่งหน้าไปยังเมืองหลวง ในเมืองฮูหยางแมลงศพสีแดงจำนวนมากไม่พบฉินมู่และบินออกไปนอกเมือง นอกเมืองลุงเกียวยืนอยู่บนภูเขาผิงอย่างเรียกแมลงศพกลับมาและขมวดคิ้วเล็กน้อย แต่ในขณะนั้นชายชราแขนเดียวเดินเข้ามาเดินผ่านไปและเหยียบแมลงศพจนตาย ลุงเกียวกำลังจะสาปแช่งแต่ทันใดนั้นก็ตระหนักได้ว่าแมลงศพของฉันแข็งมาก พวกมันจะถูกบดขยี้จนตายได้อย่างไร ชายชราแขนเดียวคนนี้เป็นปรมาจารย์ ดังนั้นอย่าไปยั่วเขา หลังจากชายชราเดินจากไปลุงเกียวก็ระบุทิศทางและคิดกับตัวเองว่าไม่มีแมลงศพอยู่ใกล้ๆฉันขวางทางไว้ที่นี่เด็กคนนี้ไปได้แค่ทางตะวันออกตะวันตกและเหนือซอมบี้บินของฉันไปถึงตะวันออก และตะวันตกของเมืองแล้วและฉันไม่พบร่องรอยของเขาเลยดังนั้นเขาจึงไปได้แค่ทางเหนือ เขาออกเดินทางทันทีและมุ่งหน้าไปทางเหนือ ไม่ไกลนักลุงเกียวก็พบกับชายชราแขนเดียวอีกครั้งเขาเห็นว่าชายชรามีแขนเสื้อว่างเปล่า จึงเดินขึ้นไปทางเหนืออย่างช้าๆลุงเกียวไม่ได้ตั้งใจจะสนใจแมลงศพก่อตัวเป็นก้อนเมฆสีแดงและอุ้มเขาไว้ในอากาศ แมลงศพตัวอื่นๆ บินวงเวียนอยู่ในภูเขาและป่าเพื่อค้นหาร่องรอยที่เป็นไปได้ของฉินมู่ ปังปังชายชราแขนเดียวเหยียบแมลงศพอีกสองตัวจนตายลุงเกียวยกคิ้วและระงับความโกรธ ฝูงแมลงศพค่อยๆลงมาแต่ไม่ได้แตะพื้นพวกมันยังอยู่สูงจากพื้น สองสาม ฟุตและหยุดห่างจากชายชราไปสองฟุต ลุงเกียวโค้งคำนับและทักทายเขาโดยกล่าวว่าผู้เฒ่า พวกนี้เป็นแมลงศพที่ฉันเลี้ยงไว้ ไม่เป็นไรถ้าคุณเหยียบมันครั้งหนึ่งแต่ทำไมคุณถึงเหยียบมันสองครั้ง ชายชราแขนเดียวหยุดและพูดว่าฉันคิดว่าพวกมันเป็นแมลงไร้เจ้าของที่บินไปมา กลายเป็นว่าคุณเลี้ยงพวกมันขึ้นมาฉันขอโทษฉันขอโทษ ลุงเกียวยิ้มและพูดว่าความไม่รู้ไม่ใช่ความผิดผู้อาวุโสแค่ระวังตัวมากขึ้นในครั้งหน้า ปาชายชราแขนเดียวยกเท้าขึ้นและเหยียบแมลงอีกตัวจนตายใบหน้าของลุงเกียวเปลี่ยนไปทันที ชายชราแขนเดียวก้าวถอยหลังอย่างรวดเร็วและพูดว่าฉันไม่ได้ตั้งใจ ปาแมลงศพอีกหลายตัวบินขึ้นมายืนบนเท้าของเขาด้วยเหตุผลบางอย่างและถูกเหยียบจนกลายเป็นลูกบอลน้ำสีแดง อาจารย์เกียวยิ้มเยาะและซอมบี้บินออกมาจากป่าและล้อมรอบชายชราแขนเดียว ใบหน้าของอาจารย์เกียวหม่นหมองผู้อาวุโส คุณมาที่นี่เพื่อล้อเลียนฉันเหรอ คุณเหยียบแมลงศพที่ฉันเพาะพันธุ์โดยตั้งใจคุณกำลังรังแกนิกายยศพอมตะของฉันอยู่เหรอ ชายชราแขนเดียวรีบพูดว่างั้นคุณก็เป็นปรมาจารย์ของนิกายสะอมแต่อย่าเข้าใจฉันผิด คุณมาอยู่ใต้เท้าฉันเองอย่าโทษฉัน อาจารย์เกียวไม่รู้ความลึกซึ้งของเขาและรู้สึกกลัวเล็กน้อย ใบหน้าของเขาผ่อนคลายลงและพูดอย่างไม่เต็มใจเนื่องจากไม่ได้ตั้งใจก็ลืมมันไปเถอะ เขากำลังจะจากไปและได้ยินเสียงฉับๆอีกครั้งอาจารย์เกียวโกรธมากและโกรธมากจนอยากบินไปหาชายชรา ซอมบี้บินของเขาแตกต่างจากเหอหยินเหอหยินเป็นเพียงลูกศิษย์ของนิกายนางฟ้าศพ เขาเพิ่งฝึกฝนถึงอาณาจักรหกประสานและฝึกฝนพลังเหนือธรรมชาติแต่เขาเป็นอาของนิกายศพพอมตะ ซึ่งเป็นอาณาจักรเจ็ดดาวเขาได้กลั่นซอมบี้บินให้เป็นศพเกราะทองแดงพร้อมเอ็นทองแดงและกระดูกเหล็กแล้ว และพวกมันก็ทรงพลังอย่างน่าทึ่ง นอกจากนี้เขายังฝึกศพไว้มากมาย ดังนั้นจึงเป็นเรื่องง่ายสำหรับศพที่สวมเกราะทองแดงจำนวนมาก ที่จะโจมตีชายชราแขนเดียวในเวลาเดียวกัน ก่อนที่ซอมบี้ที่บินได้จะกระโจนใส่ชายชราทันใดนั้นก็มีเสียงสวดมนต์พุทธดังขึ้น และแสงของพระพุทธเจ้าก็ส่องประกายลุงเกียวตกใจกลัวและเขารู้สึกว่ามีพระพุทธเจ้ายืนอยู่ตรงหน้าเขา เขาหวาดกลัวมากจนวิญญาณของเขาหลุดลอยไปเขาคุกเข่าลงบนพื้นพร้อมกับทำเสียงพึมพำ ก้มลงอย่างสุดตัวและตะโกนว่าไว้ชีวิตฉัน ซอมบี้ที่บินได้ส่องสว่างด้วยแสงของพระพุทธเจ้าและล้มลงตรงลง การเชื่อมต่อทั้งหมดกับเขาถูกตัดขาดแต่พวกมันได้รับการช่วยเหลือโดยชายชราแขนเดียวในทันที และไม่สามารถก่อปัญหาให้กับโลกได้อีกต่อไป ลุกขึ้น ชายชราแขนเดียวมองเขาแล้วเดินจากไปให้อภัยคนอื่นเมื่อคุณทำได้ ฉันจะไม่ฆ่าคุณฉันหวังว่าคุณจะให้อภัยคนอื่นเมื่อคุณทำได้เช่นกัน ลุงเกียวเงยหน้าขึ้นมองไปรอบๆถอนหายใจด้วยความโล่งงอกและคิดในใจว่าฉันยังมองเห็นโอกาสได้เร็ว ทักษะใดๆที่ได้รับการฝึกฝนสามารถช่วยชีวิตได้เช่นการคุกเข่าหากคุณไม่สามารถชนะได้ เขาปีนขึ้นไปสงบสติอารมณ์และดูเจ็บปวดซอมบี้บินได้เหล่านี้ทำให้ฉันต้องใช้ความพยายามนับไม่ถ้วน และหลายปีในการฝึกฝนแต่ฉันไม่คาดคิดว่าพวกมันจะถูกทำลายหมดชายแขนเดียวคนนี้มีต้นกำเนิดมาจากอะไร เขามีพลังจริงๆ เขาทำลายสมบัติของฉันด้วยแสงเพียงดวงเดียวโดยไม่ทำอะไรเลย แต่เมื่อฉันจับเด็กคนนั้นได้และคว้าดาบของเจ้าหน้าที่ชั้นหนึ่งทุกอย่างจะคุ้มค่า ฉินมู่กำลังวิ่งอย่างรวดเร็วในภูเขาและป่าไม้เขาหยุดกระทันหันโน้มตัวลง และดึงหญ้าเล็กๆที่มีกลีบดอกสีม่วงสามกลีบขึ้นมาจากพื้นหูหลิงเออสงสัยและพูดว่าอาจารย์มู่นี่คือดอกไม้ชนิดใด นี่คือหญ้าไส้เดือนมีกลิ่นที่มนุษย์และสัตว์ไม่สามารถได้กลิ่น ฉินมู่เก็บดอกไม้สีม่วงอย่างระมัดระวังทิ้งดอกไม้และเก็บใบไว้และเก็บเหง้าเอาไว้เขาเดินเตร่ไปรอบๆป่าอีกครั้ง และพบสมุนไพรรักษาโรคอื่นๆอีกหลายชนิดซึ่งล้วนเป็นสมุนไพรรักษาโรคทั่วไปในภูเขาและป่า เขากล่าวว่าอย่างไรก็ตามกลิ่นของหญ้าไส้เดือนนั้นหอมมากสำหรับแมลงหญ้าชนิดนี้มีพิษไม่เป็นพิษต่อมนุษย์ แต่มีพิษสูงสำหรับแมลงจึงเรียกอีกอย่างว่าศัตรูของแมลงสมุนไพรที่ฉันเก็บมาไม่มีผลอื่นใด แต่ทำให้กลิ่นและพิษของหญ้าไส้เดือนแรงขึ้นเป็นร้อยเท่า เขาวิ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วเปี่ยมด้วยพลังชีวิตขณะเดินและยกสมุนไพรเหล่านี้ขึ้นมาด้วยความมีชีวิตชีวา โดยใช้พลังชีวิตเป็นเตาเผาเพื่อกลั่นยาในอากาศ มืออีกข้างของเขาระเบิดเป็นเปลวไฟคั่วและอบคุณสมบัติทางยา ในขณะที่เสริมด้วยพลังชีวิตเพื่อเพิ่มความชื้นให้กับสมุนไพรเพื่อป้องกันไม่ให้ถูกเผา ก่อนที่เขาจะข้ามหุบเขาฉินมู่ก็ได้สกัดสรรพคุณทางยาของสมุนไพรออกมาแล้ว ขจัดตะกอนออกและประสานมือเข้าด้วยกันทันใดนั้นของเหลวสองสามหยดที่ดูเหมือนน้ำมันใสก็ปรากฏขึ้นในฝ่ามือของเขา ฉินมู่มองไปรอบๆและเห็นน้ำพุใสในหุบเขาไม่ไกลเขาเดินไปล้างมือทันทีจากนั้นก็วิ่งให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ไม่นานหลังจากนั้นเมฆสีแดงก็ลอยขึ้นบนท้องฟ้าปกคลุมท้องฟ้าและพื้นดิน มันคือแมลงซากศพสีแดงของอาจารย์เกียว แมลงซากศพเหล่านี้กำลังตามรอยของฉินมู่และกำลังจะตามทันเขา ทันใดนั้นฝูงแมลงซากศพก็พุ่งลงมาอย่างควบคุมไม่ได้และพุ่งไปที่น้ำพุใสในหุบเขา อาจารย์เกียวซึ่งควบคุมฝูงแมลงซากศพอยู่ด้านหลังตกใจและรีบวิ่งไปอย่างรวดเร็ว เมื่อเขามาถึงหุบเขาเขาก็รู้สึกหนาวสั่นในใจเขาเห็นซากแมลงสีแดงอยู่ทั่วทุกแห่งในภูเขาและที่ราบ แมลงซากศพที่เขาทำงานหนักเพื่อเลี้ยงดูมาล้วนตายหมดแล้ว การวางยาพิษแมลงซากศพทั้งหมดของเขาให้ตายในคราวเดียวเป็นทักษะที่น่ากลัว และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ฉินมู่ที่เดินจากไปแล้วยิ้มให้จิ้งจอกน้อยที่ซ่อนอยู่ในกระเป๋าข้างหลังเขาแมลงศพก็เป็นพิษชนิดหนึ่งเช่นกัน และเป็นพิษที่รุนแรงมากโดยเฉพาะแมลงศพแดงซึ่งมีพิษร้ายแรงมากน้ำมันพิษที่ฉันเพิ่งกลั่นไม่ได้ผลกับมนุษย์ แต่ถ้ามันกินเข้าไปโดยแมลงศพแดงมันจะรวมเข้ากับพิษของแมลงศพแดงและกลายเป็นพิษที่น่ากลัวยิ่งขึ้น เมื่อสัมผัสพิษนี้เนื้อและเลือดจะเน่าเปื่อยทันทีร่างกายจะเป็นอัมพาต และคุณจะขยับไม่ได้คุณได้แต่เฝ้าดูตัวเองเน่าเปื่อย ฮูลิงเออตกใจและพูดด้วยเสียงที่สับสนท่านชายชายผู้แข็งแกร่งจากนิกายยอมตะศพก็ถูกวางยาพิษจนตายได้เช่นกัน ใช่หรือไม่ฉันคิดว่าเขามีระดับการฝึกฝนที่สูงมาก ฉินมู่กล่าวอย่างเบาๆงั้นเราก็ต้องดูกันว่าเขาจะสัมผัสแมลงซากศพพวกนั้นได้หรือไม่ เขามองขึ้นไปบนท้องฟ้าแล้วพูดเบาๆพิษชนิดนี้จะสลายตัวไปเองเมื่อถูกแสงแดดพิษจะสลายตัว และอ่อนลงเรื่อยๆหลังจากถูกแสงแดดครึ่งชั่วโมงพิษก็จะหายไป แต่ใครก็ตามที่แตะต้องมันในครึ่งชั่วโมงนี้จะต้องตาย ในหุบเขาลุงเกียวตัวสั่นและหัวเราะเยาะอย่างกระทันหันโชคดีที่ฉันยังมีแมลงอีกมาก โดยเฉพาะแม่แมลงที่ยังอยู่ที่นั่น ในขณะนี้แมลงบนร่างกายของเขาคลานออกมาอย่างบ้าคลั่งและบินไปที่น้ำพุพิษในหุบเขา และแม้แต่แม่แมลงก็บินออกไปลุงเกียวอุทานและรีบคว้าแม่แมลงแต่แม่แมลงบินเร็วมากและได้มาที่น้ำพุเพื่อดื่มน้ำแร่แล้ว ลุงเกียวคว้าแม่แมลงจากด้านหลังด้วยมือข้างหนึ่งขณะที่เขากำลังจะถอนหายใจด้วยความโล่งใจ ร่างกายของเขาก็แข็งทื่อขึ้นทันใดและผิวหนังบนฝ่ามือของเขาก็บวมขึ้นอย่างรวดเร็ว บวมลามไปที่แขนของเขากล้ามเนื้อของเขาเริ่มหลุดออกจากแขนตกลงไปที่พื้นและกลายเป็นหนองอย่างรวดเร็ว เขาเห็นว่าแขนของเขากำลังเน่าแต่เขาไม่รู้สึกเจ็บปวดใดๆ เขาต้องการตัดแขนนี้ออกแต่ร่างกายของเขาดูเหมือนจะแยกออกจากจิตสำนึกของเขา และเขาไม่สามารถควบคุมร่างกายของเขาได้ลุงเกียวกัดฟันและยกแขนอีกข้างขึ้นด้วยแรงทั้งหมด ทันใดนั้นร่างกายของเขาก็เสียสมดุลและล้มลงกับพื้นโดยเอาหน้าแนบพื้น ใต้ใบหน้าของเขามีศพของหนอนกินศพมากกว่าสิบตัว คุณปู่บอดบอกฉันว่าถ้าคุณเอาชนะพวกมันไม่ได้ก็แค่วางยาพิษ เขาพูดถูกในระยะไกลเด็กเลี้ยงวัวจากหมู่บ้านพิการถอนหายใจ